เดือนที่แล้วรุ่นนี้นะขายไปสามคันเดือนนี้จัดมาให้อีกสักคันหนึ่งนะเป็นของขวัญปีใหม่นะเพิ่งออกรถไปล่าสุดนะครับคันนี้ตอนนี้ราคาย่อมเยาวมาก Cayenne นะครับแต่อย่างที่บอกนะซื้อรุ่นนี้ไปนะประคบประหงมดูแลเขานิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องมีอะไหล่อะไรต่างๆที่ต้องเปลี่ยนแล้วจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องดูไม่ต้องไม่ต้องซื้อด้วยไม่ต้องขี่ไม่ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าชอบนะครับคนคนที่ประคบประหงมรถเป็นดูแลรถเป็นนะครับมีงบส่วนหนึ่งไว้ไปซ่อมบำรุงผมตอบได้เลยว่าคุ้มมากๆเพราะตอนนี้มันเหลือล้านเดียวแล้วก็ตอนออกป้ายแดงมาเนี่ยสมัยนั้นก็ หกเจ็ด ล้านอยู่แล้วคุณได้สมรรถนะรถเจ็ดล้านนะฮะแล้วโฉมมันไม่ได้ดูแบบเก่าจนเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปแล้วกันนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับดูให้จบครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อ่ะมาดู Cayenne นะครับโฉมนี้เนี่ยขายดีมากๆนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนคันนี้เป็นสีขาวแท้เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้สีขาวแท้เดิมจากโรงงานนะครับมาดูไฟหน้ากันชนหน้านี้เดิมๆหมดเลยนะครับเดิมจากโรงงานนะครับมีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาบ้างนะย้ำว่าเก็บมาบ้างนะครับถ้าจะหารถแบบเอาเครื่องมาจิ้มต้องบางทั้งคันนะครับก็ก็ก็ลองมาจิ้มดูก่อนแล้วก็มาตัดสินใจกันดูนะครับไฟหน้าต่างๆนะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดน่าเกลียดไอตัวนี้เนี่ยไฟตัวนี้เนี่ยนะครับผมเห็นคนไปอัปเกรดนะครับเป็นอ่า matrix ไฟหน้า matrix แบบตัวปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยตัวนี้เขาไปอัพไปไปอัพมีโคมขายนะเขาไม่ซีเรียสแล้วดูแบบพอเปลี่ยนเนี่ยดูแบบโฉมแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะครับใครที่อยากเปลี่ยนอยากอะไรตัวนี้อะไหล่มีให้เล่นในท้องตลาดเยอะมากๆแล้วแต่ถ้าใครชอบแบบสไตล์นี้คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับปี สองพันสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยช่วงนี้นะรถสิบกว่าปีนะครับประมาณนี้แต่เบื้องต้นเนี่ยคันนี้ fitment สวยนะจุดต่างๆเนี่ยดูฝาโปรงฝาโปรงอะไรต่างๆเห็นป่ะแก้มประตูนะครับ fitment อะไรต่างๆสวยมากๆรถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้เนี่ยนะครับดูด้านข้างกันหน่อยด้านข้างล้อเป็นลายล้อเทอร์โบนะครับอาการคู่ปั๊มเบรก Porsche นะครับเดิมๆแบบนี้โลโก้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ยางมิชลินใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้เนี่ยยางรถซุปเปอร์คาร์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับปีเขาจะลึกหน่อยเพราะว่ารถไม่ค่อยได้วิ่งนะก็จะจอดอยู่ตามบ้านนำอะไรก็แล้วแต่ปีนึงส่วนใหญ่ผมเห็นใช้เฉลี่ยกันหลักพันโลหลักหมื่นโลนิดๆจะไม่เห็นทะลุไป สองหมื่น นะครับคันนี้เนี่ยไม่แท้นะครับไม่ต้องห่วงการันตีนะครับยางดูบางๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงนิ่มแน่นอนไม่มีกระด้างนะครับโลโก้ไฮบริดตรงแก้มแบบนี้นะครับเป็นลายเส้นเดิมๆดูหรูแน่นอนนะครับนวัตกรรมสมัยนั้นไม่ได้หรูหราอะไรมากไม่ได้มีกล้องสามร้อยหกสิบนู่นนี่นั่นถ้ารับได้ซื้อไปแต่ถ้าชอบคิดว่ามีเงินก้อนเดียวล้านหนึ่งนะครับแล้วไปซื้อรถอะไรรถจีนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่นะครับนะฮะ Smart Entry ไม่ได้มีมีข้างเดียวตอนนี้ไม่มีให้คิ้วรีดน้ำอะไรต่างๆประตูบานนะครับเป็นแบบนี้เลยดำตัดขาวนะครับหูช้างแบบนี้นะครับไม่มีนวัตกรรมอะไรเยอะแยะมากมายด้านล่างเป็น ชายบันไดโครเมียมแบบนี้นะครับเดิมๆติดรถมานะครับล้อหลังสเปคเดียวกันเลยนะครับล้อหลังสเปคเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ยางไม่ได้แพงมากขอบยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ได้แพงมากแต่ก็แพงเอาเรื่องอยู่มิชลินนะมิชลินตัวนี้เดิมๆนะครับเหมือนเดิมดูบางแต่ไม่กระด้างแน่นอนนะครับด้านบนเป็นหลังคา panoramic glass roof แบบนี้นะเต็มบานนะครับนี่ไฟดวงที่สามอะไรต่างๆนะครับแล้วก็โลโก้ตัวนี้ดูแบบเป็นลายเส้นเขียนมานี่คือ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยไฟท้ายคันนี้ค่อนข้างสวยนะไม่แตกลายงาไม่อะไรเพราะเจ้าของเดิมจริงๆผมเป็นคนไปซื้อที่บ้านเขาเลยนะครับบ้านเขาอยู่ใกล้ๆเต็นท์นี่แหละนะครับมาขายที่เต็นท์นะครับสวยรถคันนี้ท่อออกคู่ park sensor มีให้กล้องถอยมีให้นะครับกล้องถอยมีให้ฝาท้ายไฟฟ้ามีให้ออปชั่นไม่ตัดออกนะครับนี่เลขตัวถังบาร์โค้ดยังอยู่นะครับรถเดิมบางบางทีรถโดนท้องโดนท้ายมานี่ไม่เหลือแล้วทำส่งน้ำสีรถสิบกว่าปีน็อตอะไรต่างๆเดิมนะเฟรมอะไรต่างๆเดิมนะครับแล้วก็อะไรอะท่อยางพวกนี้ก็ยังไม่สึกไม่ได้เปลี่ยนมานะเดิมๆนะเนี่ยไม่ได้ตากแดดอะเพราะว่าบางทีพวกนี้มันอยู่ข้างในเนี่ยมันอบเก็บความร้อนเป็น สองสาม เท่านะแต่ก็ไม่ได้กรอบไม่ได้แตกอะไรข้างในถือว่าโอเคอยู่นะน็อตอะไรต่างๆเดิมนะมีช่องเสียบไฟอีกสองม้วนมาให้นะผ้าพรมก็เดิมนะผ้าพรมอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับไอตัวม่านบังมีเสียงนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่นั่นหรอกการใช้งานอ่ะนะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับตัวนี้เนี่ยมีเกี่ยวตัวนี้มันสามารถที่จะเกี่ยวเบาะไว้ได้ด้วยนะครับเพื่อปิดให้มันทึบอ่ะพูดง่ายคือเมืองนอกเนี่ยบางทีมันเขาเรียกอะไรอ่ะความปลอดภัยมันมันมันต้องสูงอ่ะคือแบบตัวคนมามองลอดมาจากไอตัวช่องลมเพราะว่าเบาะตัวนี้มันพับพับได้ไงเขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะเล็กๆน้อยๆตัวนี้สามารถที่จะทึบได้เลยนะอันนี้ผมปิดไว้ให้ก่อนแล้วกันอ่ะเนี่ยแบบนี้แล้วมันก็จะดูทึบไปเลยเห็นป่ะเพราะว่าเบาะเนี่ยมันพับได้นะครับก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาให้มานะครับไปดูภายในกันหน่อยดีกว่า ภายในสีครีมแบบนี้นะครับ เบาะ memory มีมาให้ สอง จุดนะครับ ล็อก up ข้างประตูสวยๆ เครื่องเสียงเครื่องเสียง Bose นะครับ ตัวนี้ให้มิติเสียงของเสียงเนี่ยสวยมากๆ เพราะมากๆนะครับ เลขไมล์แสนสี่แปดนะครับ แท้แน่นอนนะครับ มีนาฬิกากลางนะครับ หรือว่า sport chrono นั่นเองนะครับ จอสัมผัสได้นะ จอสัมผัสได้ตัวนี้นะครับนวัตกรรมอะไรต่างๆ มีล็อกขึ้นไทยเรียบร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่รถกระโหลกกะลาขึ้นไม่ตรงไม่ใช่นะตัวนี้ใช้ได้นะครับเนี่ยใช้ได้หมด แต่ไม่ชอบเดี๋ยวนี้ไปอัปเกรดถูกมากนะครับเขามาเป็นหน้ากากเลยนะครับ แล้วดูดิปุ่มเปิ่มอะไรสวยนะ เห็นป่ะโหมดสปอร์ตโหมด e-power อะไรมีนะครับ แบบขับสนุกลื่นไถลปิดได้ โช้คปรับขึ้นลงได้นะ Comfort Normal Sport นะครับ ปรับได้ตามอัธยาศัยในการขับ ใครที่ไม่ชอบนุ่มมากนะมันโยนหรือว่าอะไรเงี้ย ปรับเป็น normal normal วิ่งในเมืองถ้าคิดว่าเอ้ยมันยังมันเข้าโค้งมันยังไม่หนึบพอไม่อะไรพอนี่เลย ปรับไปเป็นสปอร์ตเลยรับรับรองเลยว่าอยู่ตึ๊บเลยอยู่แน่นอนนะครับแอร์นะครับต่างๆเนี่ยปรับได้นะครับ เป่าขึ้นตัวอะไรนู่นนี่นั่นได้หมดเลยสวย คอนโซลสวยนะครับแผงประตงประตูเบาะเบอะสวยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ Hybrid ตัวนี้นะครับเดิมๆ คันนี้เนี่ยใบเสร็จซ่อมอะไรมีนะครับ แล้วก็มีตัวเปลี่ยนเซลล์กระตุ้นแบตมาแล้ว ลูกค้าเก่าซ่อมมาหกหมื่น เจ็ดหมื่นครับมีบิลอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็ดูแลตามระยะแหละนะครับ แต่อย่างที่บอกผมย้ำนะ รถพร้อมใช้ แต่อย่างที่บอกมันรถสิบกว่าปีเนี่ย ถ้าใครที่มีงบไว้กันงบไว้ส่วนหนึ่งที่คิดว่าเอ้ยดูแลมันได้แล้ว ชอบเป็นรถในฝัน มีเวลาเสาร์อาทิตย์เออวิ่งไปตรวจเช็คบ้างไปขับเล่นกับเพื่อน ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะรถพวกนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ได้กินข้าวลิงนะครับ แต่อย่างที่บอกต้องประคบประหงมมันเป็นนะไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเออไม่ไอ้นี่ไม่พร้อมไม่นั่นไม่พร้อม ผมว่าต้องต้องคิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่ามันรถที่ดีไหมก็อย่างที่บอกสมรรถนะมัน หกเจ็ด ล้านอะแต่วันนี้คุณซื้อมันได้ในราคาล้านเดียวที่มันตกไปเนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากราคาตัวเต็มของรถเนี่ยแล้วมันยังคือพอร์ตไงมันยังคือพอร์ตอะถ้าคุณกำเงินล้านหนึ่งไปซื้อรถจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็นานาจิตตังไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าคิดว่าไม่ได้มีเงินไปประคบประหงมมันหรือว่าไม่ได้มีการงบไว้แล้วก็ดูแลอู่ไม่เป็นไม่ได้มีอะไรที่จะไปไปไปพร้อมความเสี่ยงมันก็เลื่อนดูเรามีคันอื่น เรามีรถมาคานใหม่ๆกว่านี้ในช่องเรามีให้เลือกรถที่มันไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรจุกจิกเบนซ์ บี เอ็ม อะไรก็ได้เลือกไปในงบก้อนเดียวเรามีเยอะแต่ถ้าชอบคันนี้แมนแมนคุยกันเอาไปใช้ได้รถเดิมไม่มีชนนะครับเลขโค้ดตัวถังอะไรอยู่ครบหมดนะฝากระโปรงนู่นนี่นั่นทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโช้คยังเด้งๆอยู่วันนี้นะเหลือไม่ถึงล้านให้มาล้านหนึ่งผมทอนบาทหนึ่งนะให้มาล้านหนึ่งผมทอนบาทหนึ่งอันน่ะเชื่อผมด้วยนะว่ารุ่นนี้เดือนที่แล้วผมขายไปสองเดือนเนี่ยขายไปสามคันสองเดือนขายไปขายสามคันคันนี้จะเป็นคันที่สี่แล้วอย่ามัวแต่ดูอย่างเดียวถ้าชอบมาเอาไปนะครับมาเอาไปเถอะนะครับ AB Premium Motor ชอบคอนเทนต์ก็ไปดูช่องคอนเทนต์มีทั้งคลิปสั้นคลิปสั้นคลิปยาวอนาคตเดี๋ยวผมจะทำคลิปคลิปยาวด้วยนะเพราะช่วงนี้รถนำนำขายน้อยเกินเดี๋ยวทำคลิปยาวด้วยนะเล่าลงเล่าเรื่องอะไรว่าไปเดี๋ยวเปลี่ยนแต่ฝากกดติดตามไว้มีความบันเทิงให้ดูแน่นอนรถก็มีให้ขายมีทั้งขายของด้วยมีทั้ง คอนเทนต์ให้ดูด้วยความรู้ดีๆนะครับฝากช่อง AB Premium Motor ด้วยครับ